I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไข่ขาวโนหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนเราก็มาอยู่เกม Wild West Gold นะครับหรือว่าเกมกำนันในตำนานนั่นเองนะครับในค่ายของ Pigmatic นะครับทุกคนอ่ะ ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่ม Lucky Time สักหน่อยนะครับกลุ่ม Lucky Time นะครับเป็นกลุ่มที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางการเล่นให้กับสมาชิกในกลุ่มนั่นเองนะครับเป็นกลุ่มที่จะสร้างโอกาสนะครับเปอร์เซ็นต์การแตกให้กับ ในกลุ่มนะครับนะแต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน อันนี้ก็ควรจำไว้ด้วยนะครับ อย่าไปคาดหวังอะไรกับมันเยอะนะครับนะ แต่ข้อดีเลยก็คือเนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยกันนะครับนะในแต่ละเกม แต่แต่ละรอบเนี่ยใครที่ได้ก็จะมาแชร์กันมาขิงกันนะครับ ส่วนใครที่เสียเนี่ยก็จะมามาบ่นกันประมาณนี้แหละทุกคนนะ <laughs> ก็มันมีได้มีเสียทุกคนนะ เออปกติของมันนะครับทุกคนนะ ก็แต่ว่านั่นแหละดีกว่าเราเล่นอยู่คนเดียวทุกคนนะเรามานั่งเล่นเป็นกลุ่มเป็นหลายๆคนมันสนุกกว่ามันโอเคกว่านะเราจะได้รู้วิธีหรือว่าช่วงเวลาในการเล่นด้วยนะครับทุกคนนะโอเคนะทุกคนนะเข้ากลุ่มนะไปดูที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับผมมา งบ สามร้อยนะครับทุกคนนะกำนันทุกคนนะผมจะมาเล่นแบบนี้ทุกคน อ่ะผมจะมาเล่นเป็นหก จะไม่ซื้อนะครับผมจะปั่นหาฟรีสปินเองนะครับทุกคนนะผมรู้สึกว่าเกมกำนันเนี่ย มันมันมันเข้าฟรีง่ายอยู่นะ สำหรับผมนะแต่จะลองดูนะครับมา เล่น bet หกเลยนะครับทุกคนทุกคนไม่จำเป็นต้องเล่น bet หกก็ได้จะเล่น bet สามก็ได้นะก็คือเล่น bet สามก็ได้นะ bet สี่ก็ได้นะครับทุกคนแต่ผมเนี่ย คือคือเราปั่นไงผมก็เลยขอเลือกสัก bet หกก็แล้วกันนะครับทุกคน มา ปั่นหาฟรีกันครับทุกคนนะ คือเกมเนี้ยอย่าไปหวังแตกนอกกำนันไม่หวังแตกนอกอยู่แล้ว ต้องหวังให้เข้าฟรีสปินนะครับ เวลาเข้าฟรีสปินเนี่ยหาว่าวายมันเกมเป็นวายล็อกไงหาว่าวายมาสวยๆนะ บอกเลยแจมแมว โอ้โห ดูนะเมื่อกี้มันเลยเลขตัวข้างบนมันมันก็ไม่ลงให้อ่ะ เอ้ย ถือว่าถือว่า เตือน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 แล้วว่าจะกำลังจะมานะ เตือนเตือนแล้วว่าจะกำลังจะมานะอะไรแบบนี้ เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะคุณนะเพราะว่าขัดคัดจมูกขัดจมูกคัดจมูกนะทุกคนนะเป็นภูมิแพ้ยังไม่หายเลย ไม่ใช่ไม่หายทุกคนมันเป็นเป็นหายหายนะคุณนะ ผมเล่นเป็นโหยาวๆนะ เอาให้เขาฟรีให้ได้อะ โอ้โหอุ้ยอู้ อู้อู้อู้บอกแล้วไง มันบอกแล้วไงมันมันเตือนแล้วมันเตือนแล้วเมื่อกี้ โอเคเรามาลุ้นโอเควายมาสวยรอบแรกขอสองสามสี่สามสี่สามสี่มา สามสี่มา โอ้ยวายไปซ้ำจากมันเพื่อ เฮ้ยเฮ้ยอย่าว่าวเยอะดีเฮ้ยหกร้อยเลยซื้อ ขอดาว ดาว วายเออ ขอนี่ตรงนี้เลยดาวมาสวย ขอดาวอีก โอ้โห ไง บวกอีกสี่ฟรีสปินครับ ทุกคนนะหาว่านี่ผมบอกเลยนะ วายลงตรงนี้ แถวสี่เดี๋ยวเฮ้ยกดไม่ไปวะวายแถวสี่ลงตรงนี้ที่เมาส์ผมเนี่ยตรงนี้ เซนเซแน่นอน ขอวายตรงนี้เลย โอ้โห กำนันลงกำนันลงกำนันลง เซนเซ สี่ร้อยครับ แต่นี่โอ้โหเสียดายไม่ไม่มาตรงนี้อ่ะ นี่หาว่ามันอยู่ตรงนี้มันคือมันจะเข้ารายจ่ายที่ที่โอเคกว่า ทุกคนเข้าใจปะ มันเข้ารายจ่ายที่โอเคกว่า โอ้ยแต่ไม่เป็นไร สองสามมันมาเน้นๆอยู่แล้วครับทุกคนนะ แต่ผมหมายหมายถึงแบบ แถวสี่ไง โอ้ยวายซ้ำว่ะ ขอกำนันอีก สักรอบได้ไหม อือกำนันมาข้างหลังข้างหน้าไม่มาอะโถ เมกาครับหนึ่งเก้าหนึ่งไอ้หนึ่งเก้าหนึ่ง <laughs> น่าจะ น่าจะจบแล้วใช่ปะ ได้มาพันหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เป็นไง รวดเร็วไหม ทันใจไหมได้เท่าไหร่เบ็ดเสร็จ พันหก ทุนเราเท่าไหร่ทุกคนทุนเรา สามร้อย ทุนเราสามร้อยทุกคนนั้นได้มาพันหกกำไรพันสามเลิก ไม่จำเป็นขอแค่เข้าฟรีแค่ครั้งเดียว แล้วให้วายมันลงมาแบบเมื่อกี้อะทุกคน ยังไงคือการันตีได้เลยว่ามันแตกนะทุกคนนะกำนันต้องเล่นแบบนี้ทุกคนนะแต่บางครั้งเราจะซื้อก็ได้ทุกคนนะมันก็คือมันเป็นเกมที่ เกมเนี้ย ลุ้นนอกลุ้นแตกนอก ไม่มี ยาก แต่ว่าลุ้นให้เข้าปั่นเข้าฟรีอ่ะมันง่าย แต่ก็ซื้อฟรีสปินอ่ะก็ต้องลุ้นว่ามันจะจ่ายไหมแต่ละรอบทุกคนนะ แต่เนี่ยแต่คือรอบนี้ที่ผมมาเล่นให้ดูอะเป็นการแบบ ปั่นอ่าฟรีสปิน แล้วก็คือแบบผมรู้สึกว่า มันเข้าง่าย และก็อย่างที่เห็นเลยทุกคนนะ นี่คือ กำนันมันต้องเล่นแบบนี้ครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนนะ ใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ท่านรับท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะครับนะ ก็ขอคนละหนึ่ง sub นะ เพราะอันนี้เป็นช่องใหม่ของผมนะครับนะ ก็ ขอคนละหนึ่ง sub อะไรกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทุกคนนะในการทำคลิป ต่อๆไปหรือว่ามีสูตรมีเทคนิคอะไรก็ตามที่ท่านผู้ชมขอมาหรือว่าผมไปเจอมาเนี่ย ผมก็จะมาแชร์มาทำคลิปให้ดูนะครับทุกคนนะ ก็คือถามว่าท่านผู้ชม support ผมผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับทุกคน <laughs> โอเคครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับนะครับ ทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ยรถเร็วไง แค่ขอรอบเดียวรอบเดียวพอนะครับ